นี้เท่านั้น
อ๋อรถนะครับคราวนี้ถ้ากระชมไอฟอนเดอร์เกม Borderlands 2 นะนี่เป็น part ที่ 2 นะฮะ
เอ้าเขาบอกว่าเราขอเปิดเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ MunBodTV นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Netherlands นะครับ Netherlands
Borderlands 2 ฮะ
บอส
Borderlands 2
เออ
โอ้ย
Borderlands 2
แล้วอยู่กับ DGM ในเกมเมอร์ทีวี
นะครับวันนี้ก็อยู่ใน
ก็
part two นะครับตอนนี้กูอยู่ไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้อยากให้
part ที่แล้วนะเราก็ได้เจอแก๊งปลาหินไปนะฮะ
เออแก๊งปลาหิน
กูอยู่ตัง
อยู่ตัง ตัง
กูต้องการตังแถวนี้
โอ้
วันนี้มันชนเหลืออะไรเนี่ย
มีตังให้กูเล่นไหม
ไอ้จะมืดแล้วอ่ะ
นี่ ทางใต้นี่มีตังไหม
เออจะหมดแล้วอ่ะไปต่อเร็วๆไปสี่เหลี่ยมหน่อยดิไม่ต้องสามที่
ตังอยู่ไหนตัง
สี่เหลี่ยมนี้ก่อนก็ได้นะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะดูแมปแป๊บ
เออดูแมปแป๊บ
เดี๋ยวปกติอยู่ป่ะเนี่ยตอนนี้
เอ้ย ตรงนี้ก็มีเว้ยสี่เหลี่ยมน่ะ
เอาอัน เอา
เขาให้
ไปมั่ว
อัน
มาตรงนี้ถูกแล้ว
แล้ว ตัง
เอาอันใกล้สุดไหม ใกล้สุด
ตอนนี้เรามาสำรวจหมู่บ้านหนึ่งนะฮะมาเก็บมาโดของนะฮะ
มันนี่ เฮ้ยหวัดดีหุ่นยนต์โอ้ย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 กูจะตายเอา
สำรวจ สำรวจสำรวจ
อ่าเข้ากันทางไหนกันอ่ะเอาทางนี้มาโถ
ไปด้วย จะตายเอา
ตายเลยหือ
อ้าวอ้าว เร็วเร็วเร็ว
เออเอาพิษได้
ระวังข้างล่างเลยดิ
ชุบแป๊บ level up
เออ level up แล้ว
อัพเอ้ยทำไมพวกมึงอัพกันแล้วอ่ะกูยังไม่อัพเลย
เฮ้ยหลอดเลือดไอ้เลือดใครจะเก็บไอ้เก็บเลือดแล้วข้างหลังข้างหลังไง เก็บ
ปืนใครแต่ปืนไฟเท่ว่ะ
อืม
อืม เย้ยเลือดอ้าวกำเลือดเต็ม
โอ้ยมาเป็นสาย assassin เลยครับของใหญ่
นี่ตรงนี้เลือดอยู่นี่ไอ้ลงมา
โอ้กล่องใหญ่วันนี้
โอ้หุ่นยนต์ยังสั่น
ไอ้เพียวลงมาพูดผิด
เก็บ
อ่า
เลือด
ยิงหนอนัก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 ยิงหนอไงยิงไม่เท่ากูหรอกโอ้โหวงแตกก็ดีดอก
เออ อ่าอ่า
เอ้ยแก๊ง มาแก๊งแล้ว
แก๊งมาเป็นแก๊งเลยมาเป็นแก๊งแก๊งแก๊ง
<laughs>
ไอ้เวลซีใช้ skill ได้ยังอ่ะ
อืมฟาดฟาด
เลเวล4
ไม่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 โด
ยัง กูไปโดของใหญ่เรียบร้อยแล้วไม่ห่วง
ไหนวะ
เฮ้ยปืนใหม่มาอีก
เฮ้ยได้ปืนใหม่
เอ้ยกูเห็นกล่อง
นั่นแหละกูเก็บมาแล้ว
damage 6 damage
เก็บแล้ว
กดผิด
26ก็หนึ่ง damage 26ขอดูปืนที่มีก่อน
ไอ้เจ้าผี
เฮ้ยนี่อะไรโอ๊ยยังไม่จบอีกยังไม่จบอีกเอ้ยเลยยิงแม่งนี่อะไรอ่ะเปิดแม่ง โอ้
ได้ปืนกลแล้วดีใจ
ระเบิด
ไปไหนต่อเนี่ย
รู้สึกกูจะตายในสิ่งบางสิ่งทุกรอบเลยเนี่ย
ไปเลย เอ้ยกูว่าข้างหน้าน่าจะมีบอสว่ะ
เฮ้ยโอ้โหได้ snipe มา damage อย่างแรงเลย
ขุดแร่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 
เฮ้ยเดี๋ยวเราได้ snipe มา
ไหนสไน
เฮ้ยตังพอแล้วกลับไปซื้อของแป๊บ
เอ้ยหุ่นยนต์เปิดทางแล้วเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวค่อยกลับไปต่อเลย
เฮ้ยสะพานจะทับผม
เออเดี๋ยวค่อยกลับ
ไปต่อเลย
มันจะทับ
เอ้ยเอ้ย โอ้เปิดมาก็ใส่เลยโอ้โหระเบิดใครวะ
โอ้ย ตกอีก
เกาะแตกแล้วเรียบร้อยฮะ
ทำไม
เอ้ย
โอ้ย
แม่งทำลายตัวเองเว้ย
อะไรอ่ะ
อาจีมาแล้วมาแล้ว
เออขึ้นได้แล้ว
ไอ้พีชีพ
ไปไหนไปด้วยแล้วของ
เลือดเหลือ6โอ้ยตายแล้วโดนระเบิดใส่
เลือด เลือดเราเหลือ
เออ
อะไรอ่ะเก้า
กูโดนไอ้พีชีพ
อ้าว
เอ้าเดี๋ยวครับเปิดกล่องเลยจะหายา
<laughs> เออบอสจริงๆด้วย
หุ่นยนต์แม่งรีบ
บูม
แล้ว
ชื่อบูม
แอะ
บูม
เห็น
บูม
ทีบูม
ยังมีตัวไอ้ตัวเล็กๆด้วย
<laughs>
เอ้ามึงจะมาท้ากับกูเหรอได้ บวกครับบวกหนึ่งหนึ่ง
ประเด็นคือเลือดเรานะสิ
เดี๋ยว ของ
แต่เรามีสไนนะ
แล้วพี่ไปเอาเลือดมาจากไหนเยอะแยะวะน่ะ
มันรีเลือดได้
เฮ้ยไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย
โอ้ตาย
โอ้ยมันเล็งกู
โอ้ ไอ้ยมึงต้องหาตัวยิงเว้ยถึงจะคืนชีพอีกครั้ง
เฮ้ยกูรอไว้อยู่
เออล่อไป เอ้า
เอ้ย
โดนยิงปิวเลย
มึงต้องมายิง
มันอยู่ไหนวะโอ้ย เกาะดับเลย
ไหนวะไปดูไหนวะ
เฮ้ยเลือดอะ เลือดเอาไว้เนี่ย
ไม่รู้มันขึ้นเลือดอ่ะ
ไอ้ยมึงต้องไปยิงไอ้ตัวนั้นเว้ยตัวที่อยู่บนรถถังเว้ย
ยุดเลือดเนี่ยยุ ดหลอดเลือดเนี่ยยุด
ไหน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 พี่ปูนมาเจอแล้ว
ไอ้ยคือมายิงตรงนี้ได้เว้ย โดนยิงปะวะ โอ้ยยิงตรงนี้โคตรโกงอะ
เออยิงรถถัง รถที่ละ14
เนี่ยมันยิงเราไม่ได้เว้ย
เออ
กูหาของแม่งไม่
ยิงรถกันเท่าไหร่กันเฮ้ยอันนี้แรงกว่าเว้ย
รถ10
ปืนพกแรงกว่าปืนนี่อีก
คุณต้องไปยิงไอ้ตัวข้างบนเว้ย
กระสุนจะหมดละเอาปืนลองไปก่อน
โอ้ย help me please
กระสุนหมด
help me please
เอ้ยใครยิงไอ้เตี้ยเลยไอ้ลูกซองเนี่ย
<laughs> อ๋อจะเต็มแล้วเลือดเออ อ้าวตายแล้วเหรอ
ตายแล้วนี่หว่า
แล้วก็ไปยิงตั้งนาน
ย้ายไปอยู่ที่อื่นนี่หว่า
เหลือมันเหลือไอ้เตี้ยเว้ย
อ้าวขึ้นไง
ของเก็บแม่ง
ไม่อย่า
ตัง
ไม่
เปิดแม่ง
อ่ะอ่ะเฮ้ย
โอ้พี่
เฮ้ย
ปื
ในส้วมมีปืน
น กูได้ปืนในส้วมเย
โอ้ยบัวแต่ได้ปืนเห็นไหม
่ คิวเฮ้ยเปลี่ยนเกาะดีกว่าเอาเกาะมาใส่
อืม
เฮ้ยอันนี้เราใส่อยู่แล้วเอาเกาะนี้
อ่ากระสุนหมดอีก
เอ้ยเดี๋ยวมึงมาจัดการไอ้เตี้ยก่อนได้ไหม
เอาอย่ายิงอย่ายิงแล้วขอยิง โอ้โหคงจะนานอะหิวดิ
เฮ้ยยุดไอ้ทุกคนเดี๋ยวกูดบเกาะให้
เดี๋ยว
เกาะที่เราเก็บมามีเพียบเลยซึ่งกูจะตายหาแล้ว
โอ้กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วชิบหายแล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวไอ้เตี้ยยังไม่ตายเลย
กูตาย
โอ้โห
กูไม่ได้ชุบไอซ์เลยไอ้ไม่ได้ชุบยุทธเลย
ตายแล้วหลอดเหลือนิดเดียว
เฮ้ยชุบยุทธก่อนดิ
แอะตายแล้ว
อ๋อตาย
เออ
ครับ
<laughs>
เอากู drop ให้กู drop ให้กู drop ให้
อะไรเนี่ย
ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
จุดจ่อไงจุดจ่อ
โหโคตรเท่อะ
เออคือ
เวลาเกิดใหม่โคตรเท่อะ
กู drop จุดจ่อให้ไอ้เก็บเลย
โอ้ตายแล้ว
ไอ้ล่ะ
ตาย
อ้าวกดผิดกดผิด้
โอ
อ่ะทางนู้นดีกว่า
ปาโถเว้ย
เดี๋ยวกำลังไป
เอ้ย
กำลังไปกำลังไป
ทำไมเลือดมันลดน้อยจังวะ
กำลังไป
กระสุนหมดเจ๊แล้วหมดทุกปืนเลย
เออเดี๋ยวไปซื้อกระสุนก่อนดีกว่าไป
เราว่าเรารีบมากกว่า
อ้าวอ้าวอ้าวรีบไปกันหมดเลยมา
เอาใหม่เอาใหม่
ตาย
ไม่ทัน
ตายหมดแต่มันมีสองตัวบอสอะ
เออ
โอ้โหนี่มันเกิดหรือข้ามมิติมาวะเนี่ย
โอ้โหลุ่มกันขนาดนี้
โหตังลดเลย
ไม่กูจนกูจน หาตังตังตังตรง เดี๋ยวกูดับของ
จะบินทำไมฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวยุทธมึงไปสู้คนเดียวเหรอ
เออ
เจ๋งว่ะ
ทางออกอยู่ไหน
ตรงนี้
ทางออก หาทางออกไม่เจอ
เรามาช่วยแล้วเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นกมันมาจากไหนเนี่ย
ไอ้อย่าอ้อมมันไปไม่ได้ทางนั้นอะ แต่จะมีที่ขุดแร่อะ
เอ้ยกำลังเสริมกำลังเสริมมายังกำลังเสริมโอ้โห
เร็วจะตายแล้ว
กำลังเสริมกำลังติดแข็งอยู่ติดน้ำแข็งอยู่แป๊บนึง
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
กำลังเสริมมาแล้วกำลังเสริมมาแล้ว มาทันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็วมันใกล้ตายแล้วเว้ย
มาแล้วครับ
อืมเราไม่ใช่
ช่วยได้ตายกันหน่อยดิโอ้โห
กูจะตายเอา
เออช่วยตายตายกันหน่อยดิ แล้วจะบินทำไมจะบินทำไม ต่อยไม่ลง
ทำมาหากินกันหน่อยทำไมไอ้ตัวนี้อยู่ๆมายุ่งเลย
จะบินทำไมบินทำไม ฟาดแม่ง
เอา
ฟาดแม่ง ฟาดแม่งฟาดแม่งหนีแล้วโอ้ย ว่าแต่ไปฟาด
โอ้เพียวล่อทำไม
ใครก็ได้ช่วย
ผมตุ้มตู
เดี๋ยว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 
ด้วย
กูชู
<laughs>
เฮ้ยมึงจัดการตัวเล็กไปยังเนี่ย
กูตาย
ตัวเล็กมันฆ่ายากว่ะ
ไอ้บอกคุณชุบไม่ทันเหรอเนี่ย
ไหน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 
โอ้ยเราจะตายแล้วโอ้อย่าหลุดมือดิ
โดนยิงดีดออกตลอดเวลาเลยอะ
นั่นเนี่ยตายเลย
ทำไมกูเวลาโดน
ว่าไปซื้อกระสุนก่อนดีไหม
เออไปซื้อกระสุนกันก่อน
กูจะจนตายแล้วกูต้องไปหาของกินเอ้ยไม่ใช่
ต้อง หาของกิน
โอ้
<laughs> มันกินมาม่าไปเองนะ
<laughs>
คือเราเกินมาหรือเปล่าไปบุกดันสุดท้ายทำไมวะเนี่ย
เออกลับก่อน
เออแล้วมึงลองไปดูเวลบอสดิ เวลเท่าไหร่วะ เวล6แล้วเวล4บ้าเอ้ย
กลับเถอะกลับ กลับ
กลับถอยถอยถอย
บอสใกล้ตายแล้วเมื่อกี้
ไม่ไหว
จะถอยทำไมตัวหนึ่งใกล้ตายแล้ว
ก็กูจะถอย
ตัวเล็กอะนะ
โอ้ก็แค่ตัวเล็ก
เดี๋ยวกูเฝ้าบอสให้เผื่อมันรีเลื่อนใหม่
อะไรได้ยินเขาพูดอะไรได้ยินปะ
มันใกล้ตายแล้วเมื่อกี้ตัวหนึ่งอ่ะ
กูบุกดันอื่นแล้ว โอเคเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
จะใจร้อนนี่พีไปก่อนเลยตัวนั้นอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยมึงทิ้งกูเหรอ
ใช่ ทิ้งแล้ว
ไปดันนู้นต่อไปดันนู้นต่อไปดันนู้นต่อ ไปพี่เดี๋ยวไปด้วย
เยี่ยม
แล้วเดินมาไหนวะเนี่ย
มาเลย
เดินมาไหนไม่รู้ตัว
ถ้าพีก็ใจร้อนไปก็เรื่องเข้าไป
อุ้ย
อยู่ใจร้อน
เอ้ยตัวเล็กใกล้ตายเรือเอ้ย ใกล้ตายแล้วตัวเล็กเหลือตัวใหญ่
เวลห้า
โอ้ระเบิดเต็มเลยตัวเล็กอ่ะ
อ่าพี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 
อ๋อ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 ตายตายตาย
ไปไม่ได้มาเราว่าเรามาหาจุดแคมป์กันก่อนหาจุดยืนแคมป์กัน
ตายตายเลย เดี๋ยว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  โอ้โหเกือบตาย
อืม
ได้ระเบิดเต็มเลยเว้ยจากตัวเล็ก
แล้วคุ้มกันพีอยู่เนี่ยพีเอฟเคเนี่ย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไป
เอ้ยมันปาระเบิดไงวะ
อ้าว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 
ตัวใหญ่อยู่ไหนประเด็นตัวใหญ่อ่ะ
ฮะ เดี๋ยวกูเจอแก๊งปลาขวานเอ้ยมันปาระเบิดไงวะ ใครรู้บ้าง
ไม่รู้อ่ะ พี่อะรู้อ่ะเหมือนพี่จะปาไปทีนึง
อี เฮ้ยตัวตีเว้ย
พี่มาสักทีสิ กระสุนหมด
ระเบิดไปแดก
เอา พี่มาสักทีสิ โอ้ย โอ้ยไม่ช่วยละไปละ ไปละไม่ช่วยละโชคดีนะ
ไอ้จ๋า
โอ้ย
เออตายอะไรวะ
อ้าวอ้าว
ไอ้จ๋าไอ้จ๋าเอาระเบิดไปกิน ปั๊บปั๊บปั๊บไอ้ ปั๊บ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  ไอ้มึงหยุด
มันอะไรเยอะแยะเนี่ย
เออ
มันให้กลับเป้าดูในแมปดิมีสี่เหลี่ยมอันเดียวอ่ะ นะให้ไปทางนั้นอ่ะ แล้ว
อย่างน้อยกูขอฆ่าบอสให้ได้ก่อน
ไม่ฆ่าบอสคือมันจะไม่มีทางที่จะสงบสุขได้
ใช่
<laughs>
อ๋อลงสุนหมด ไอ้บอกว่า
เดี๋ยวเราเวลเยอะแล้วค่อยมาสู้มันให้กลับน่ะ
บอสอยู่ไหนประเด็นคือบอสอยู่ไหนหาบอสไม่เจอ
ดูที่แมปสิ มาช่วยละ ไหนอะบอส
บอสจะไหนประเด็น
เออบอสอยู่ไหนวะ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เลือดเหลือครึ่งหนึ่ง
เออยิงคุ้มกัน
ฟันแม่งเลยบอสน่ะเออเออ เออเออฟันลด 30เลย
<laughs> อ่ะยิงผิดคนไปยิงเพียวเฉยเลย
<laughs> ยุทธจะฆ่าเหรอ
<laughs> ไม่ก็ชุดเหมือนกันเออ แต่เวลายิงเราชอบกดเล็ง
โอ้ก็ชุดออกจะหวานแหวว อืม
โอ้
และ
โดนมุมยิงที่ตายเลย
ไม่ดูสถานการณ์เลยไอ้ ยิงคุ้มกันไว้
ยุทธมาหาไอ้มาหาตัวฆ่าใครไอ้
โอ้ยไม่ทัน เพียวมาช่วยหน่อย
เอ้ยนาย จะทิ้งเรามันอีกแล้วเหรอ
มาช่วยหน่อย
น่ะไอ้ตัวข้างๆจะตายแล้วอ่ะยิงมันดิ
บูมเพียวบูมเพียวมาช่วยยิงไอ้บูมให้หน่อย
เรียบร้อย
ไอ้ซ่าไปสู่สุคติ
ไอ้พามาตัวปกติ
แล้วมาพร้อมกับกระสุนนั้นใหม่
อย่าบินดิ
จะตายอ่ะ เออ
เฮ้ยตั้ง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  ตั้งปะวะไม่ใช่ โอ้ยอะไร เนี่ยมันขึ้นระเบิดอ๋อระเบิด
แล้วระเบิดใช้ไงอ่ะ
ตัวตีเว้ย
จีเอาไปโอ้ย ไอ้ปาระเบิดไปจบ เย้แล้วฆ่าบอสได้
เวลอัพเอ้ยใช้ skill ได้แล้ว skill เปิดแล้ว
โอ้ระเบิดเต็มไปหมดเลย มาดูของที่บอส drop ดิ
ไหน ยุดแบงแบงแบง
อ่าเราไม่เอาอ่ะระเบิด เอาไปไป
เออว่ามีแต่ระเบิดว่ะ ระเบิดกูก็เต็มแล้วเอามาทำไมวะเออ
เฮ้ยกล่อง
เมื่อกี้ใครยิงอ่ะนี่ไง
ตอนนี้ก็อยากทดสอบ skill มากเลย
เอามา skill อันไหนดี
โอ้โหไอ้มันให้เราเอาอันแรกก่อนด้วย
เออเอาอันแรก
เปิดประตูเลยเจ้าบอท
อ่า
กดอะไรอ่ะกดใช้อะไรอ่ะ
แล้วไอ้เจ้าพีมันหายไปไหนวะ
ไม่รู้ก็บอกเดี๋ยวมาไปคุ้มกันตั้งนาน
เดี๋ยวมาหาแล้วตอนนี้มันอยู่ในเกมอยู่ปะเนี่ย
อยู่ในเกมน่ะดูตรงนู้นน่ะ
ไม่ทำอะไรเหรอ
แล้วใช้ skill ไงวะ
อ๋อกด F ไงนี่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 
กด F ไหม
เออเมื่อกี้กดปุ่มมั่วเนี่ยดูป้อมแล้วดีเท่เปล่า
เอ้ย กูขึ้นปืนใหญ่ได้เจ๋ง
เอ้ยเก็บได้ด้วยเท่เว้ย
ใครใคร ใครใครจะไฟใครจะไฟ
โอ้โหอะไรวะน่ะ
ใครจะไฟ ใครจะไฟ
โอ้โห
ใครจะไฟใครจะไฟ ไอไฟเหรอไฟเหรอ
เอามันมีอันนี้ก็ไม่บอกจะได้เอาไปยิงไอ้นั่นน่ะ
อืม
เออนั่นแหละยิงไปเลยเออ โอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวกูยิงให้เว้ย โอ้กระสุนแม่งไม่จำกัด
โอ้โหบินเลย
โอ้
เดี๋ยวจัดการให้
ยิงเลยยิง
เออ
ลูกกระจอกเนี่ยตายแล้วตายตายตาย
โอ้โหโดนแทงน่าสงสาร
อื้อหือ เอาไม่หมดไม่หมด
มันมาทางนี้ใช่ปะ ไป
มาได้ไงมาได้ไง
นั่นแหละยิงเลยป้อม ไอ้ย
ปัง
ใหญ่ยิงป้อมแล้วสิ เก็บก่อน
เอาเก็บได้ด้วย
เออเก็บได้
เออ
โอ้ยโอ้โห
โอ้โหไม่ดูข้างหลังเลย ยิงสิไอ้เอ้ยเพียว
ยิง
ตุ้ม
เอากระสุนหมด
มัน reload รู้สึกไหม
เอาป้อมไปอะป้อมป้อมป้อม ป้อมอ่ะทำไมเอาป้อมไม่ได้
เอียดไอ
โอ้ โอ้
ครับครับ
หันหลังมา
ครับครับครับยิงคุ้มกันด้วย
แป๊บหนึ่งเมมเต็ม
เออแล้วตอนนี้นี่กูจัดการให้ไหม
ยิงคุ้มกันด้วยเออ กระสุนหมดเฮลมีฟรี
โอ้โหปืนโอ้โหปืน
ไหนปืน
โอ้ปืนปืนปืนเก็บเก็บ
ได้แล้ว
เก็บไปครับ
โอ้ปืนเต็มตัวเลยตอนนี้
เอาอะไรตีเราอยู่วะ
เออปืน ปืนโคตรเยอะ
ฟาดแม่งฟาดแม่ง
ขายปืนทิ้งได้ไหมเนี่ย
อ้าว ฟาดแม่ง
ขายได้เว้ย
ได้ได้ ปืนอะไรวะเนี่ยใส่แม่ง เฮ้ยเฮ้ย สองนัด ยิงได้สองนัดด้วย โคตรเท่ มันมาแล้วข้างหลังแล้วไม่ดูเลย
ควง อยากลอง skill ว่ะ
ก็ลองสิกด F อ่ะ
ได้จากจีโอแล้วเหรอ
ได้กันแล้วนายไปไหนมาเนี่ย
เออไปไหนมา
เมมเต็ม เออต่อ ก็เมมมันเต็มอ่ะฆ่าบอสกันแล้วเหรอ
เออคาบอสไป
ขาแล้ว
ขาย
แล้ว
ปืนไงนะขายปืนไงนะ
ไม่เหรอแป๊บนึงเนี่ย
ก็ไปกดที่กล่องอันนั้นอ่ะ
โอ้ยได้ปืนพกที่ damage แรงกว่าปืนนี้นี่ปืน snipe อีก
เออใช่
ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอ save เกม เดี๋ยวกลับมา
อ้าวยิงเพียวอีกแล้ว
เดี๋ยวกลับมา
อ่า
แป๊บนึงเมมเต็ม ทำไมเมมเต็ม
ก็ไป save ในไดดีแทน
เอ้ย เฟส
ว่าไดซีเราเต็ม
เออได้ดีพอได้ดี อ่ะ save ไม่ได้ดี
อะไรเนี่ย
เปลี่ยนไป save ในได้ดีแล้ว
ระเบิดอ๋อใส่แล้ว
เอาวิดีโอนี้ยัดเข้ามาได้ดีครับ
อะไรเนี่ยระเบิด เดี๋ยว คนเขาไม่ว่าง
เฮ้ยดูดิเป็นรูปเรือเลยรูปมังกรเอาวะ
มังกร มังกรเป็นรูปเรืออ้าวโอ้ยจมน้ำ โดนน้ำแล้วเจ็บเว้ย ไหนยิงใครอยู่อ่ะ
จะแคส
นี่ นี่
โอ้ยโดนมันก็มีใส่หน้า
ไอ้นกมันช่วยวะ
อ้าว
ช่วยวะ
ไม่ปลา
ช่วยอะไรมันตีเราอยู่
ช่วยตีเราอ่ะ
เออช่วยตีตี เออ รีโหลด ไปไหนแล้วนก นี่
คือมันขายของทิ้งไงอ่ะ
มันก็ไปหาที่ซื้อของเลย
ไหนอะ เออหาที่ซื้อของ
ถ้าเกิดออกเกมแล้วเข้าใหม่จะได้ไหมเนี่ยน่าจะได้
เอ้ากระสุนหมด
โอ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ยมังกรพ่นไฟ
มังกรพ่นไฟ
ให้เปิดเลยเปล่ายุทธสนใจอ่ะ
เปิดเลยเหรอ
เปิดเลยเอสอยู่ไหนวะ
หมดเลยเพชรไม่โดนอะไรแล้ว
ฟันมัน
จะรอช้าอะไร
ไอ้โคตรโหดฟันมัน
อะไรเนี่ยภารกิจอ่ะเอ้ย skill อะไรเนี่ย
โอ้โดนยิง
ของเราเองเว้ย
ยิงให้ได้ยิงให้ได้ไอ้ยิงแล้วได้ฟื้น เราชุบชีวิตดีกว่า โอ้ยโดนยิงไอ้คุ้มกันสิ
จอยอ่ะ
เอ้ยเพียวคุ้มกันสิพูดผิด
อ้าวเหรอ
ทำไมเมมมันมาเต็มตอนนี้ทุกที
โอ้ยอะไรเนี่ยโดนอะไรอีกแล้วเนี่ยตายอีกแล้ว
ไอจะตายบ่อยสิ
ไม่มันโดนอะไรไม่รู้ยิงใส่อ่ะ damage โคตรแรงอ่ะ
เอากระสุนหมด
เอาแล้วมังกรอะไรเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยดูดิเป็นอะไรไม่รู้ตายอ่ะแบบมันตายแบบงงๆอ่ะ
เอ้ย เออ เออกูก็ตายของงง
แล้วก็ถ่ายไม่ได้เหรอ
เออไอ้หุ่นยนต์ไปช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวตายไอ้มาเอ้ยจะดีก็ดีออกมาไม่ได้โคตรโหดเลย
เอา ไปจุบไอ
ว่าเราต้องไปเก็บเวลก่อนวะ
อะไร
โหดโหดมาก
เออทำไมเรารีบกันอย่างนี้เนี่ย เอา แอะ ตายไปกดก่อน
ยอมตายอ่ะ เดี๋ยวรู้สึกมีน้อย
กด E เลยกด E กด
น้อยมาก
E อะตายเลย
ออกเกิดพร้อมกันเออ
เออเพลงมันดีเว้ย อ้าวพี่
อยู่ในน้ำ
เอาแล้วจะไปในน้ำมันตาย
หยุด ว่ายน้ำทำไมเรา
เออ
ว่ายขึ้นมา
จะขึ้นได้ยังไงกระโดดไม่ได้
ตายนะ
จะช่วยยังไงวะเนี่ยเราลงไปแล้วก็เจ็บอะสิ
ไหนวะ ไอ้ก็ช่วยได้เลย เออมันขึ้นมาแล้วมันก็ได้ตายอีกครั้ง
มันเจ็บเออ
โอ้ย snipe ก็ดีเหมือนกันเว้ยใช้ยิงระยะไกลได้
โอ้แล้วสไนปกติยิงไม่ได้อะ
ใส่อะไรมันก็ต้องยิงระยะไกล
ไม่คือแบบยิงระยะใกล้นี่คือเป็นอะไรที่กากมากเลยแต่พอยิงระยะไกลเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรเทพเลย
เฮ้ยนู่นนู่น
ผมยนต์ได้ไหม โคตรชอบเลย
แบบนึง
ไอพี่ skill มันได้ยังเนี่ย
กด F ไป
ถ่าย
โอ้ยพาม
แล้ว เนี่ยป้อมเรา
เออ เอ๊ะไปไหน
หุ่นยนต์เรา
เดี๋ยวมันใช้ skill ไงอ่ะ
กด F อ่ะ อัพยังไปอัพ skill ยัง มันมีบอกด้วยว่าป้อมจะพัง
ใครร้องวะ
กดอะไรนะ
เดี๋ยวปิดเปิดโปรแกรมใหม่จะ
กด F อ่ะไปอัพ skill ยัง
กด F แล้วมันไม่ติดอ่ะ
แล้วก็กด Tab
มึงต้องไป up skill ก่อน
ไปที่รูปปืนรูปสไนเห็นปะ
ที่ไหนอ่ะ ของเรามันเป็นรูปนะรูปเป้าหมาย snipe อ่ะ
ก็นั่นแหละแล้วก็กดที่อันแรกข้างบนเห็นปะ ให้มัน1/1เอาไอ แทนที่จะไปหลบก่อน
เอามาบูมาบูมาบู
คุ้มกันสิ ใครก็ได้คุ้มกันหน่อย
คุ้มอยู่ดิคุ้มอยู่
โอ้ยนั่นไง
แป๊บตึงรู้สึกว่าเปิดโปรแกรมถ่ายไม่ได้
เออ ไอ้ยังตาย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 
มีปัญหาการแก้กระตุก
โอ้ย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  ไอ้ skill ใช้ได้ยังเนี่ย
ยังเลยยังไม่ได้ไปอัพเลย
ไปอัพก่อนสิหาที่แอบโอ้โห
โปรแกรมเปิดสักทีดิ รอโปรแกรมเปิด
โอ้โห
โอ้ยติดไฟ
โอ้โหโอ้โห เออติดไฟ ไฟโคตรแรงเลยอ่ะเนี่ย
อ่าเพียวไม่บอก
โอเคเราเคลียร์เสร็จแล้วเรียบร้อย
ปัก
เราเปิดโปรแกรมถ่ายไม่ได้
เอาไอ้ ลองกด F อ่ะแล้วดู skill ของ
F กด F แล้วมันไม่มีอะไรขึ้นเลย
เหรอ
อ่า
อัพแล้วจริงเปล่าเป็น1/1ยัง อ่าพี
อ้าว
มาเอ้ยมาช่วยหน่อย
เพียวพูดผิด
มาจะตา
แล้วทำไมมันเปิดโปรแกรมถ่ายขึ้นมาไม่ได้อะ
ย หยุดหลัง
เฮ้ยเพียว ก็อีกนิดเดียวไม่ยิงคุ้มกันวะ
อะไร
ยิงไม่ได้หาไม่เจอ
<laughs>
ยอมตายเลย
โอ้เครื่องช้าลงเลย
ผมไอ้พวกนี้พวกลูกกระจอกมันมีเกาะด้วย
เออเพียวเราไม่ตายไงล่ะ
ค้างหมดทุกอย่าง
เออไอยุทธมันมีปืนอยู่เว้ยเห็นปะ
ค้าง
ปืนไหนวะ
ในกล่องอ่ะ
โอ้ย
ค้าง
เห็นยัง
กล้องไหนไม่เห็น อ๋อเห็นแล้ว
จะมีกล่องอยู่
ทำอะไรไม่ได้เลย
โด โด
อะไรคะ
เผื่อตายกันสองคนไอ้บ้า
โอ้ย
ยศมาช่วย
จริงเหรอปอ จริงเหรอปอ
ยศ
อืม
โปรแกรมมันเปิดขึ้นมาไม่ได้เหรอ
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้ยหนีเราก็ไม่รู้
โปรแกรมถ่าย
เอาไอ้ไปสู่สุคติ
ไม่ใช่สุคติ
เต็ม มันก็เต็มไวอย่างก็แค่คลิปเดียวนะ มันเต็มเลย
งั้นเราตัด part ก่อนไหม
มันอะไรก็เต็มไปหมดเลยตอนนี้
สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
มันจบอย่างนี้เลยเหรอ
เออ <laughs> เออ
<laughs>